ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเซเลนเดอร์คุงนะครับผม อยู่กับปืน P เก้าสิบ นะครับ เป็นปืนที่มาใหม่ในซีซั่นนี้ แล้วก็มีอีกปืนที่จะมีต่อนะครับผมก็คือ เอส วี ดี นะครับ เป็นปืนที่ ผมคิดว่ามันจะเป็น ดี เอ็ม อาร์ ที่ยิงสองนัดตายซะอีกที่ไหนได้
จะไหวไหม
นัดเดียวตาย สักงั้นน่ะ
เอาเลย
เอาละสำหรับ P เก้าสิบ นี่ก็เป็นปืนที่เรียกได้ว่าของแต่งค่อนข้าง
กลางเข้าเหมือนกันโอ้โหคนเฮ้ย
ค่อนข้างธรรมดาอยู่นะ
ไม่ยิงอะไรกันเลยล่ะกลางดูบนพาเลทให้นะเฮ้ย
รู้สึกว่า A จะเข้านะ
ฮัลโหลยิงไม่โดนอีกฝั่งเฮดช็อต
Changing mag, cover me.
เล่นเจ็บปืนเลยเนี่ย
อ๋อ ยิงไม่ตายครับ
เอทีเคไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้นี้ผมก็ค่อนข้างโล่งไปนิดนึงนะ
ตัวปืนหน่อย
ก็ต้องขออภัยด้วยคุณผู้ชม เป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่กันเลยทีเดียวนะ
ที่จริงมันก็มันไม่แบบนั้นอยู่แล้วนะ
ที่จริงผมก็อยากจะยิงได้สักตัวนะ
มันเป็นสไน
ก่อนที่ผมจะตายนะ จะทำยังไงได้ล่ะ
ว่าเออไป
พระเจ้า ขอเล่นตลกกับผม
ทำไมกระโดดไม่ขึ้นนะ วะกลางไหมอะ แม่งเอ้ย
Get down, sniper!
โอ้โหเกิน
Last man standing. Finish it.
โดนตาโดดแทบมันมาก
โอเค หนึ่งตัวไป สองตัวไป
Grenade out! Enemy down!
สามตัวไป ทำไมเขาไม่วางกันสักทีเนี่ย เขาน่าจะวางได้แล้วนะ
Bomb spotted.
เอาสี่ตัวละ
Recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. U A V online. Sniper! Get down! Sniper!
อือหือ ไม่น่าห้าวเลยผม
But it's not over yet. Ready up.
ก็เรียกได้ว่า P เก้าสิบ เป็นปืนที่ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างดีดกันเลยทีเดียวนะ แล้วเวลามันดีดเนี่ย มันไม่ได้ดีดขึ้นซ้ายนะ มันดีดขึ้นขวา เพราะงี้เนี่ยผมถึงต้องคุมขวาไว้ คุมให้ได้อยู่บัดเลย แล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่ว่า เอาความระเบิดเปลวอย่างเงี้ย บีน่าจะเข้านะ บีเข้าหน่อย สไนข้างบนนะ ไม่รู้จะลงมาหรือเปล่า เขาจะรู้การมีอยู่ของผมแล้วนะ อือหือผมยิงไม่ทันว่ะ
Let's go.
ก่อนอื่นเลยนะคุณผู้ชมผมก็ต้องขอโทษที่ มีเสียงรบกวนอยู่สักนิดหนึ่งนะน่าจะเป็นเสียงพัดลมของผมนี่แหละต้องขอโทษกันด้วยนะ
Grenade!
โอ้โหมากันสามตัวเลยเว้ย ผมว่ารอบนี้ยังไงเราก็เดี้ยงกันปะ ต้องเล่นระวังหน่อยนะแถม P เก้าสิบ เนี่ยมันเป็น
Got the bomb.
เอาไปยิงระยะใกล้ด้วยนะ ผมยังนึกอยู่ว่าจะเล่นยังไงให้มันรอดเนี่ย
Contact with enemy! Enemy down!
โอเค
Bomb dropped.
ลูกซองมาสองตัวติดเลยเดียว ให้ตายเถอะไว้คุณผู้ชมผมก็คิดว่าจะแพ้แล้วซะอีก ดีนะเพื่อนเขายิงได้พอดีเลยผมไม่เก็บระเบิดนะ แต่เพื่อนไป เอ นี่น่าจะชิบหายแน่นอนอ่ะ มาละ
Grenade out!
โอ้โห มันมาอีกว่ะ ผมขอสาบานต่อพระเจ้าเลยว่าจะไม่บุกอีกต่อไปแล้ว ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะนะ
We got the bomb.
อ๋อถ้ากูเก็บระเบิดนี่คือ
Targets in sight. Changing back.
ผมนี่ดึกกระถอยเลยนะ น่าจะมาละ สามสอง
Frag out.
นั่นแหละ บุกทำไมล่ะเอเออเดี๋ยวเธอนะ วางบีน่าดี <laughs>
The bomb has been planted.
ศัตรูน่าจะมาบีนะ โอ้โหสไนวะ ผมรู้สึกหัวเสียเป็นบางทีนะที่เพื่อน เพิ่งรู้สึกตัวนะ แต่ก็ช่างเถอะ ก็ไม่นึกว่าจะนานขนาดนี้เนี่ย ในแบบนี้ ผมก็ต้องขออภัยด้วยที่ค่อนข้างจะติดขัดกันเลยทีเดียว
Rush B. Rush A.
ผมว่า A น่าจะเพียบนะ
Grenade!
The bomb has been planted.
Enemy contact. Ah!
ยังไงก็ขอแต้มโทฟี่ก่อนนะกันนะ
Target down.
เอ้ยยิงไม่โดนวะ
Last man standing. Finish.
เกือบไปแล้วเชียว โอเค มึงก็ยังอยู่ ทู ดี ซี กันเนาะ แต่ก็ เอาละ ก็ได้วะ ก็เริ่มเนิ่นๆตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วเนาะ ไม่รู้จะอยู่ฝั่งกันหรือว่าฝั่งวางแล้วเนี่ย แต่ก็น่าจะได้อยู่แล้วแต่นะ
อยากได้ข้าวเหนียว
โอเคนะครับคุณผู้ชม
Search and destroy.
แต่ผมขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะ
Destroy the objective. Bomb acquired.
เออหมายถึงไมค์ในเกมนะ ทำไมเหมือนบีจะโล่งนะ
Sniper!
มีดากูนอฟด้วยเว้ย
Changing mag, cover me! Get down, sniper! Grenade out!
ผมว่าเดี๋ยวรอให้เขาบุกมาก่อนนะ พี่อ้อมมา
Lost the bomb.
โอเค จะอ้อมทำไมเนี่ย
Last man standing. Finish
ให้ตายสิจิกไปตาย
The objective. Bomb acquired.
ผมเก็บระเบิดนะ แล้วผมรู้สึกว่าจะมี sniper ที่ใช้ดากูนอฟอยู่แถวนี้ด้วย โอเคไปหนึ่ง เดี๋ยวผมขอหนีก่อนดีกว่า
Let's go, let's go! Frag out!
ถ้าไม่มีตัวอะไรผมวางดีกว่านะ
The bomb has been planted.
ผมว่าข้างหลังเนี้ยจะเป็นปัญหาเลยทีเดียวนะ ไม่รู้ว่าตรงจุด บีนี่จะมีใครบุกมาหรือยังนะ เดี๋ยวนะเราอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
The last one.
โอ้โหยิงไม่ตายวะ ให้ตายดิคุณผู้ชม ดากุนอฟแม่งเอาเรื่องวะ
Destroy the objective. We got the bomb.
แล้วผมเก็บระเบิดอีกแล้วเนี่ยนะ
Bomb dropped.
หืม มันรู้ได้ไงว่าผมอยู่นี่ อ๋อ
Let's go, let's go!
เกมบั๊กค่อนข้างบ่อยเลยช่วงนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ
Destroy the objective. Bomb acquired.
Grenade out!
โอเคไปหนึ่ง
Let's go. Lost the bomb. We got the bomb.
ตกใจมาเลยนะเพื่อนเอ้ย
Get down! Sniper!
เกือบไปแล้วเชียว
Bomb has been planted.
อืม ตาย ตาย ตาย
Nice work. Get ready for the next round.
<laughs> นึกว่าจะยิงไม่ตายแล้ว ถือว่าสวย
Defend the objectives. They have the bomb.
ผมว่าบีน่าจะมีนะ
Contact with enemy!
ผมว่าแล้วเชียว ถ้าเมื่อกี้นี้ผมรู้ว่าเขานอนอยู่ตรงนั้นนะนะ ผมก็รอเขาเวลานะ
Defend the objective.
แต่คราวเนี้ยผมก็รู้แล้วนะ ถ้าเขาโดนสตันของผมไปอีกทีเนี่ย น่าจะเสร็จโจรอะ
The enemy has the bomb.
Enemy in sight.
แหม เอ เอฟ เค ตรงนี้คืออะไรหรอ
I'm hurt! Target down!
ไปหนึ่ง ป้าจะยิงไม่โดน